ศึกษานิเทศ LD ก็คือศึกษานิเทศที่รับผิดชอบการจัดการศึกษาพิเศษในสำนักงานเขตพื้นที่ค่ะ LD เหรอคะ ในทางการศึกษาเนี่ย LD ก็คือ learning disability คือเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แต่ถ้าเป็นทางการแพทย์นะคะ ที่วินิจฉัยแล้วเนี่ยเขาแพทย์เนี่ยเขาจะบอกว่าเด็กเป็นโรค SLD ค่ะ หรือ Specific Learning Disorder นะคะ คือเด็กเนี่ย จะมีความผิดปกตินะคะ ของการทำงานทางสมองนะคะ และกระบวนการทางจิตวิทยานะคะ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ย เป็นเด็กที่มี IQ ปกตินะคะ หรือ IQ สูงกว่า แต่มีปัญหาทางการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ กระบวนการการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็ก LD นะคะ สิ่งที่คุณครูจะต้องคำนึงถึงเลยเนี่ยคือ 1 นะคะ คุณครูต้องรู้จักสังเกตค่ะ ว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดเลขหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยคือคุณครูต้องใช้กระบวนการคัดกรองในเบื้องต้นก่อนนะคะ จากการสังเกต แล้วจึงใช้แบบคัดกรองคนพิการทางการศึกษา 9 ประเภทของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพื่อ ค้นหาเด็กนะคะที่มีแนวโน้มที่จะเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เมื่อคัดกรองแล้วเด็กมีแนวโน้มแล้วนะคะว่าจะเป็นคุณครูก็จะต้องจัดทำจะต้องประเมินค่ะ ก่อนที่จะจัดทำ IEP เพราะว่าเราจะต้องประเมินเด็กนะคะ เพื่อหาจุดเด่นจุดด้อยของเด็ก มาใช้ในการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือที่เราเรียกว่า IEP ค่ะ แล้วหลังจากเสร็จแล้วทำกระบวนการ IEP แล้วนะคะ เราก็มาจัดทำ IIP แผนการสอนเฉพาะบุคคลนะคะ เพื่อใช้นะคะในการสอนเป็นรายชั่วโมง และคิดค้นหาเทคนิควิธีการสื่อต่างๆนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และเรื่องของการวัดและประเมินผลนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาที่เราจะใช้นะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยในการจัดทำ IEP เนี่ย ทางสพฐ.เองเนี่ยก็มีการจัดสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกในบัญชีขอที่นำมาใช้ ลงใน IEP นะคะ มีสื่อต่างๆมากมายที่เป็นสื่อเตรียมความพร้อมด้านทักษะการอ่านการเขียนนะคะ เอามาใช้ แล้วหลังจากที่เราผ่านกระบวนการเหล่านี้แล้วจนถึงการวัดและประเมินผลแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณครูควรที่จะกระทำกับเด็กก็คือในเรื่องของการให้แรงเสริมนะคะ ต้องเป็นแรงเสริมทางบวกนะคะ เน้นให้เขาเห็นศักยภาพ ของตนเองนะคะ ในการสอนนั้นคุณครูต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็ learning style ในการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนด้วย แล้วประเด็นสำคัญเลยที่จะขาดไม่ได้สำหรับเด็ก LD แล้วคุณครูต้องใช้อยู่เสมอก็คือซ้ำย้ำทวนในการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็ก LD และลงมือปฏิบัติจริง หรือใช้กระบวนการ Active Learning นั่นเองค่ะ ถึงจะให้เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้และประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายที่ระบุไว้ในแผน IEP ค่ะ